อยากปลูกสะระแหน่แบบไม่ใช้ดินไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาปลูกสะระแหน่ในกล่องโฟมโตไวดูแลง่ายสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้ก็มีไม่กี่อย่างหนึ่งก็จะเป็นกล่องโฟมนะครับใช้เป็นภาชนะในการปลูกสองนะครับเป็นกระถางขนาดสี่นิ้วนะครับสำหรับใส่ต้นกล้าสามก็จะเป็นต้นพันธุ์สะระแหน่นะครับก็ให้เลือกต้นพันธุ์ที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์สี่ก็จะเป็นในส่วนของขุยมะพร้าวนะครับสำหรับรองก้นหลุมห้านะครับก็จะเป็นน้ำนะครับเป็นตัวกลางให้รากของพืชนะครับดูดสารอาหารสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ๋ย A และปุ๋ย B ซึ่งเป็นอาหารหลักของพืชที่ปลูกในน้ำอันดับแรกนะครับผมก็จะทำการเอาฝากล่องโฟมนะครับไปเจาะให้ได้ขนาดของกระถางขนาดสี่นิ้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการเตรียมน้ำนะครับให้เต็มกล่องโฟมปริมาณยี่สิบสองลิตรต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมกิ่งพันธุ์ครับอันดับแรกครับผมก็ทำการเอาขุยมะพร้าวนะครับไปรองก้นหลุมนะครับเพื่อให้รากของเขาเกาะและยึดได้แน่นครับและก็ป้องกันในส่วนของดินที่อยู่ใน ในตัวต้นกล้านะครับร่วงด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์นะครับที่เขาเพาะมาจากดินแล้วนะครับเราก็ทำการ ปิดให้แน่นนะครับ ป้องกันครับต้นมันโยกพอเขาโตนะครับรากเขาก็จะออกมาตามรูนี้นะครับหลังจากเราเตรียมต้นพันธุ์เสร็จแล้วต่อไปเราก็มาเตรียมน้ำเตรียมปุ๋ยนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย A และก็ปุ๋ย B นะครับอัตราการใส่ก็ใส่อยู่ที่เจ็ดสิบซีซี ปุ๋ย A เท่าไหร่ปุ๋ย B ก็เท่ากันครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการ คนนะครับให้มันเข้ากันครับ พอเราผสมเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็เอาฝากล่องโฟมที่เราเจาะรูเตรียมไว้นะครับ มาปิดให้มิดเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเอาต้นกล้าที่เราเตรียมไว้นะน้ำจะแตะประมาณนี้พอดีนะครับ มันจะได้ดูดสารอาหารพอดีนะครับ สำหรับพื้นที่ที่ควรปลูกสะระแหน่ให้มันเหมาะสมที่สุดก็คืออยู่ที่พื้นที่ที่มันมีแดดร่ำไรก็เรียบร้อยครับสำหรับการปลูกสะระแหน่อยากเก็บกินเมื่อไหร่นะก็สามารถเก็บกินได้เลย